รีวิวสกุปปี้ไอนะครับ ตัวนี้เป็นปี ห้าสาม นะครับ สภาพสวยๆนะครับอ่า ตำหนินะครับ จะมี แตกตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เขารัดลวดมานะครับ จุดเดียวนะครับผม อันนี้ก็แจ้งก่อนเลยนะครับ มีแตกตรงไหนก็แจ้งหมดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เขาติดสติกเกอร์ทับไปครับ รถเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ อันนี้เจ้าของเขาทำเองนะครับ มันอาจจะมีแตกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ จะมีรอยถลอกตามการใช้งานนะครับผม ครับ เครื่องดีสีก็โอเคอยู่นะครับ มีตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยางก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ตะกร้าหน้าใส่ให้ใหม่นะครับ นี้เจ้าของเขาเพิ่งใส่มานะครับ ผมก็ไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันตัวนี้มันใส่ตะกร้าได้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ เครื่องดีครับผม สตาร์ทง่ายนิ่มๆเลยนะครับ เบาะนะครับ มีเป็นรูนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องดีมากครับ ถ้าไม่ซีเรียสภายนอกนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับผม อันนี้เลขไมล์อยู่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เกียร์ไมล์ยังขึ้นปกตินะครับ ระบบไฟติดหมดนะครับ เดี๋ยวถ่ายรอบคันให้ดูอีกรอบนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับ รถก็อยู่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า สาม เจ็ด นะครับ คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับผม อ่า ขอบคุณครับ